ครับ สวัสดีครับ ผมอั๋น Sweet Mullet ครับผม
ครับผมแปป Sweet Mullet ครับ
ก็วันนี้เราจะมาลองแอมป์ที่ผมใช้อยู่นะครับผม ก็จะมา set up sound ที่ผมใช้ ทั่วไปสำหรับ high gain เนี่ย จริงๆง่ายมากเลย เพราะผมหมุนเลขหกทุกตัว
เอ้ย ต้องบอกเขาก่อนว่าเราใช้รุ่นอะไร
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ ตอนนี้เป็นเป็น แอมป์ Peavey นะครับ หกห้าศูนย์ห้า plus นะครับผม เป็นหัวแอมป์ร้อยวัตต์ครับผม
ร้อยวัตต์
ก็สะใจชาวเมทัล ต้องเป็นที่ที่รู้จักกันอยู่แล้วแน่นอน
ส่วนตัวด้านหลังผมก็เป็น หกห้าศูนย์ห้า เอ็ม เอช นะฮะ
เอ็ม เอช นะครับ
อ่ามัน ยี่สิบ วัตต์
ยี่สิบวัตต์ ปรับได้ด้วยยี่สิบห้า
ปรับได้เป็น
แล้วก็หนึ่งครับผม ก็อันนี้มาจะมาให้ดูว่าการปรับ sound ของผมเป็นยังไง จริงๆก็ ง่ายมากเลย ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยทุกตัวเป็นเลขหกหมดเลย <laughs> นะครับผมตั้งแต่ตัว gain ของมันผมก็จะปรับที่เลขหกไม่รู้ทำไมเหมือนกันปรับแล้วมาลงพอดีบางคนอาจจะบอกว่าซิกซิกซิกหรือเปล่า
มันอาจจะอยู่ที่
นี่บูชาซาตานหรือเปล่า
character กีตาร์ด้วยครับอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะคิดอย่างนั้นมันก็เท่ดี
<laughs> ใช่ ใช่ครับเหมือนว่าเล่นกับกีตาร์ตัวเนี้ยแล้วก็ปรับ sound เนี่ยแบบมันพอดีเลยแล้วก็อีกอย่างอาจจะจำง่ายด้วย
ก็ว่ากันไปนะตรงนั้น
ก็คือเรามั่วใช่ไหม
ก็เยี่ยมอยู่
<laughs> ครับ ถ้าเกิดไปแบบเล่นในเนี้ยจริงๆเบอร์สองนี่ก็ดังมาก อย่าง resonance ผมก็จะปรับเลขหกเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยผมจะ set up ไอตัวไอ presence เนี่ยจะน้อยกว่านิดนึงเพราะว่าในในในที่แบบ ไว้เป็นเล่นเวลากลางแจ้งอะไรเงี้ย บางทีมันมันแผดไป
อ่า
เออผมก็เลยชอบปรับให้มันน้อยกว่านี้นิดนึงแต่วันนี้เล่นข้างในนี้เราเลยปรับหกทุกตัว
โอเค
เพราะเหมือนเรามั่วเลยนะ
มันก็เข้าคอนเซปต์ดี
ใช่ครับแต่ว่าเป็น sound ที่ถูกใจแบบนี้ครับ ส่วนของพี่แป๊บ
ครับผมก็รุ่นนี้จริงๆแล้วอ่าพวก พวกด้านหน้าปัดวิทยุนี่ผมจะ
<laughs>
ไม่อ่าไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ในการปรับเพราะว่ามันจริงๆก็เหมือนที่อ่านบอกว่ามันอยู่ที่ room หรืออยู่ที่อะไรด้วยที่เราเล่นนะครับ
ใช่สถานที่ที่เล่น
อ่าอย่างวันเนี้ยวันนี้ก็จะเป็นแบบห้องปิด อ่าลักษณะไม่ใหญ่มาก ครับผมก็ เบสเบสพอดีกีตาร์ตัวนี้เบสมันตุ้มไปหน่อยฮะแล้วพอดีอ่าพอมาเจอแบบห้องอย่างนี้มันจะแบบเหมือนมันจะอึนมันจะอมนิดนึงก็เลย ก็เลยเอาเบสลงสักประมาณหนึ่งฮะ ก็อย่างที่เห็นครับก็ ก็ดูง่ายครับสามห้าสามห้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
อันนี้ได้ได้เรื่องเหมือนกันสามห้าเจ็ด ส่วนไอ้พวกตรงนี้ก็แค่เอ่อพวกเอ่อ volume ของมันก็อยู่ที่สถานการณ์ของสถานที่ฮะส่วน presence นี่ผมจะประมาณนี้ประมาณสี่ครับ resonance ก็ประมาณหก ไม่มีอะไรมากจริงๆก็ส่วนใหญ่แล้วแต่ room ที่เล่นครับ
โอเคโอเคเสียงของผมก็ประมาณนี้นะครับ ของพี่แป๊บ
โดยประมาณนะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเพลงล่าสุดของพวกเราซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าเพลงไอนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะได้ดูไปแล้ว ก็ เพลงไอก็พูดถึงตัว แบบบางอย่างสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ย
ที่เราโดนคนพยายามจะเปลี่ยนให้ให้เราเปลี่ยนเป็นอย่างที่เขาต้องการหรือเปลี่ยน
อ่า อะไรเงี้ย
เปลี่ยนเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราอะครับ
คือเราอยากจะให้กำลังใจว่า
ใช่
สิ่งที่ง่ายและดีที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วนะครับผม
ครับผม ก็ มาว่าเรื่องดนตรีดีกว่าไอ้ไอ้เรื่องนั้นให้พี่เต๋าพูดดีกว่า
<laughs> ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ก็ จริงๆเพลงเราเราเน้นเน้นที่ riff อ่าเขาเรียกมันเป็น riff เปิดหัวแล้วก็เป็น riff ปิดท้ายครับ เออเป็น riff ที่เหมือนจะให้เป็น เขาเรียกเหมือนเป็นส่วน สำคัญของเพลงเลยมันเหมือนว่าเหมือนเป็น
ความรู้สึกในเพลงนี้อยากให้มันแบบ
อ่ามันเข้ามามันกระแทกมันโยกมัน
เหมือน มันโยกหน่อย
อ่าฮะ
นะตาม
อาจจะฟังมันอาจจะเหมือนไปเป็นยุคพวกยุค
ตามความเพลง
nu metal
ใช
อ่าอารมณ์อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วพวกเราก็เกิดมากับยุคนั้นแหละครับ
่ ครับก็
ก็เลย riff มันก็จะเป็นสไตล์แบบ ทิ่มๆตรงๆ
ใช่ครับ
ครับเน้นโยกหัวซะมากกว่าถ้าโดดก็คงต้องโชกตัวเองสูงประมาณนึงเพราะเพลงมันไม่ได้ให้โดดกัน
ต้อง ขาต้องแข็งแรงพอสมควร
ครับก็
อ่ะ
riff จะเป็น
อ่ะประมาณนี้ลองเล่นพร้อมกันดู
เล่นพร้อมกันก่อน
ครับผม อ่ะ one two three four เหมือนกันเดียแต่ว่า
ชอบคนละอย่างเหรอ
<laughs> เอาละ
ไม่รู้
แต่ว่าแต่ว่าการการคล้ายๆว่าอะไรการการดีดอะตอนแรกก็แบบกะตอนที่ที่ที่เราจะอัดกันใช่ไหมก็ให้เหมือนกันเดียแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราเล่นเป็นในสำเนียงของตัวเองแล้วก็มาบวกกันผมว่ามันได้
อ่า อ่า ใช่
sound แบบนะเป็นแบบสไตล์ของเพลงของวง
อ่า คือวงวงผมมันจะชัดเจนอย่างหนึ่งว่าสไตล์การเล่นของผมกับอั๋นจะเป็นคนละเรื่องเลยฮะเหมือนมากัน
Sweet Mullet
มาคนละแบบกันเลยอะไรเงี้ยทำให้วิธีสมมติใครเป็นคนคิด riff อะไรได้เนี่ย อีกคนอาจจะไม่ถนัดเพราะมันฝืนเหลี่ยมตัวเองเพราะต่างคนมันมาคนละเหลี่ยมกันอะไรเงี้ย
อ่ามันก็จะได้ feeling ได้
ก็เลย
sound อีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับก็สมมติผมเล่น riff เนี้ยแบบว่าผมจะดีดแบบเป็นตัวตัวอะไรเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อั๋นอาจจะไม่ถนัดอย่างนี้
อ่าผมจะเป็นแบบมันจะเกี่ยวหน่อย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร pull off
ใช่ตื้อเลยใช่
อ่า
เพราะถ้าดีดดีดทีละตัวผมมันคล้ายๆมันจะขัดความรู้สึกผมนิดนิดนึง
อ่า
ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าเป็นสำเนียงแบบผมผมก็จะแบบ
อ่า ก็เลยจะบอกน้องๆว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าแกะถูกแกะผิดเพราะว่าเรายังเล่นไม่เหมือนกันเลย
ใช่
นะฮะก็สบายใจได้ก็เลือกเลือกลองเลือกแล้วกันว่าใครถนัดถนัดแป๊บหรือถนัดอั๋นก็เอาไปใช้แล้วกัน
ตามคอนเซปต์เพลง อ่า ลองแบบที่ที่ถนัด
นะครับ อ่ะ riff เต็มๆจะเป็นเช่นนี้เล่นคนเดียวไหม
อันไหน
หรือเล่นสอง riff เนี้ยแหละ riff เนี้ยแหละ
อันนี้เนี่ยโอเคโอเค
อ่า
อาเชิญครับ
ผมนะฮะ
ครับผม
ครับ riff เต็มๆจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องเล่นช้าให้ดูด้วยเปล่าวะ
อ่าได้ครับผม
ใช่สิครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเร็วก่อนรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะ
อ่า
ครับ จริงๆช้าๆก็ อันนี้ของผมเป็น
อาชักเป็นตื้อเดือเดือเดือ
alternate picking ตลอดนะฮะเป็น นะฮะอันนี้ชุดแรกชุดสอง อาจจะเป็น เหมือนดีด harmonic แรงๆไปครับจริงๆก็ดีดตัวไหนก็ได้ให้มันดังๆ
<laughs>
เราต้องการความ noise
อ่าแต่ อ่าแต่เราที่เราดีไซน์อยู่ตรงไหนที่ที่เฟสสี่ที่เราดีไซน์คือ
อ่า อ่าที่เราดีไซน์ไว้เพราะว่าตอนอัดมันดีดและดังสุด
อ่าแล้วมันมันเสียงมันเด้งออกมา
จึ๊บจึ๊บจึ๊บแค่นี้เองครับจบริฟนี้ง่ายชิบ
ใช่
ครับก็เรามีท่อนเด่นๆ
<laughs> ก็จะมีท่อนลายประสานก่อนเข้าฮุกใช่ไหม
อ่าก่อนเข้าฮุก ครับผม
โอเค
จะไม่ขออธิบายทฤษฎีนะฮะ
แล้วก็ก็มันเสียงมันก็ลงตัว <laughs> เล่นลองเล่นต้องเพราะตอนแรกก็หลายแบบต้องมานั่งอย่างการเล่นกีตาร์สองคนมันต้องคุยกัน เยอะๆเพราะบางทีลายมันก็ต้องนะ
ประมาณหนึ่งเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่น
ไปทางเดียวกัน
เล่นยันจบฮุกป่ะหรือว่าแค่เข้าลายประสานอย่างเดียว
ก็
แค่เข้าลายประสานอย่างเดียวดีกว่าเป็นเรื่องๆไป
<laughs> โอเค
ฮะ
one two นะ
ครับผม
ครับผม one two โอเค
ประมาณนั้นครับก็
อันนี้เป็นส่งเข้าท่อนฮุก
ใช่
อ่ะงั้นเอาทีละตัวเลยไหมช้าๆโอเคของพี่ปั๊บก่อนครับ
ได้ครับ ของผม
อ่าของผมก็จะเป็น
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่นอันนี้แล้วก็ไปลองเข้าฮุกให้ดูหนึ่งรอบ
โอเค อ่า
one two ใช่ไหม
อ่า one two โอเค
ครับ
ครับ
ก็ส่วนฮุกของผม ก็เป็นการ alternate picking ล้วนๆเหมือนกันครับคือมันเหมือนแบบมันทำให้มันมีความรู้สึกว่า ตัวเพลงมันพุ่งนะฮะเหมือนเราเดินตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็น ครับ
ครับ ครับของผมก็จะเป็นลายเสียงสูงๆขึ้นมาหน่อยให้มีเมโลดี้แบบวนไปวนมาครับ อ่า จริงๆผมการคืออย่างหนึ่งของผมอะข้อเสียของผมคือผมไม่ได้เป็นคนที่ เล่น fix ว่าต้องดีดอ่าสลับหรือดีดตรงอะไรขนาดนั้นผมจะนึกถึงเสียงก่อนแล้วบางทีมันก็
อ่า
อย่างเงี้ยบอกให้บอกให้ชัดผมหลอนประสาทว่าผมไม่รู้ว่าผมดีดได้เหมือนกัน
มันเลยลำบากตอนสอน
นะครับ อ่าใช่แต่งั้นผมจะดีดแบบตามความรู้สึกตอนนี้แล้วกันว่าดีดขึ้นดีดลงผมจะเล่นเป็นแบบ ก็จะเป็น เล่นช่วงนี้ฮะบนแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นรอบส่งก็จะมีเปลี่ยนโน้ตนิดหน่อย ก็จะเป็น อันนี้หนึ่งรอบ แล้วรอบส่งก็จะเป็น
Aggressive มากนะ
ใช่
ครับก็คร่าวๆของเพลงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราพยายามเอาท่อนเด่นๆมาให้ดูก็เดี๋ยวจะเป็นท่อนหลังจาก
ท่อน bridge
อ่าหลังจากท่อน bridge ก็คือเป็นช่วง hook แล้วก็ยัน riff จบนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดู
ครับผม
จะนับทำไมเล่นให้ดูก่อน
ก็การตั้งสายของอ่า จริงๆตั้งเหมือนกันเพราะผมตั้งเป็น
ใช่
drop C ครับผมก็คืออ่าเอาทุกสาย
ครับ
ลงไปหนึ่ง
ลงหนึ่ง
step ก่อน
หนึ่งเสียง
หนึ่งเสียงก่อนแล้วก็สายบนลงเพิ่มอีกหนึ่งเสียงเท่ากับสายสายหกเนี่ยลงสองเสียงให้เป็นเสียง C จากเสียง E ครับผม
ห้าสายล่างลงหนึ่งเสียง
ใช่
แค่นั้นเองครับ
ใช่ครับผม